น้ำใส่2 วัน ก็ถือว่าดีมากจ้ะพี่น้อง เริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่พี่นะจ้ะ ดีใจจ้ะ นั่นน่ะ ยายตึงว่าสิพาไปอยู่กลางพุ่นละยายตึงบ่ได้เอาหมวกมานำจ้ะไปฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องเนาะ นายายตึงแล้วก็ไอ้ทั้งพุ่นก็แม่นดอยหรือว่าภูเขาของเชียง เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีได้ดีมากมายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายตึงพาไปพุ่นนำเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าประมาณนี้ล่ะก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อแต่ยายตึงกันเอาบรรยากาศตอนแบบเลื่อยไม้ เผาถ่านเนาะ แก๊สใช้ไม่ได้เราต้องหาอย่างอื่นทานนะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่างอื่นทานไว้หนึ่งข้าวเนี่ยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ สีจ้ะ ทั้งเขียวแน่แดงแน่เหลืองแน่ประมาณนั้นโตจ้ะพี่น้องเขากำลังจะสวยงามให้ยายตึง พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจะหน้าห้องจัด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 นะ เขียดจะหน้ากำลังร้องเนี่ยจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ สีจ้ะ ทั้งเขียวแน่แดงแน่เหลืองแน่ประมาณนั้นสีจ้ะ ทั้งเขียวแน่แดงแน่เหลืองแน่ประมาณนั้นนายายตึงแล้วก็ไอ้ทั้งพุ่นก็แม่นดอยหรือว่าภูเขาของเชียงน้องจ้ะต้นแอปเปิลก็อัน บ่งกินใบเพิ่นเพิ่นคือสิหวานแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นแอปเปิลแหมปลูกต้นแอปเปิลไว้จ้ะเพียงแอวนี่ละพี่น้องบ่าย 3 โมงนี่ละให้พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะ ให้พี่น้องเฮาจ้ะพี่น้องบ่าย 3ฝากพี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งอัน เหลียวขึ้นบนดอย บนภูเขาก็เป็นใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีเลื่อยไม้เผาถ่านเนาะ แก๊สใช้ไม่ได้เราต้องหาอย่างอื่นทานนะจ๊ะพี่น้องเนาะอย่างอื่นทานไว้หนึ่งข้าวหนึ่งประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าประมาณนี้แหละก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อแต่ยายตึงกันเอาบรรยากาศตอนแบบ พาดูนี่จ้ะ ยายตึงก็ปลูกตะไคร้ไว้ ปลูกพริกก็บ่ได้รดน้ำไว้เพิ่นนะจ้ะ ตะไคร้ข่าอยู่นำกันนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง น้ำใส่2 วัน ก็ถือว่าดีมากจ้ะพี่น้อง เริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่พี่บ่าย 3 โมงนี่ล่ะ ให้พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะ ให้พี่น้องเฮา เอาแหน่ยายตึงก็เห็น เนี่ยจ้ะ ใบข้าวยายตึงกำลังสิเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีออกมาแล้ว หลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆ แต่ยายตึงกัน บอกง่ายๆ ยายตึงสิพยายามนะจ๊ะ พยายาม แต่วันนี้ลืมมากๆเลยจ้ะพี่น้อง ลืมมากๆเลย ลืมหยัง ของแหน่ยายตึงก็เห็น เนี่ยจ้ะ ใบข้าวยายตึงกำลังสิเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีออกมาแล้วจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีออกมาแล้ว เลื่อยไม้ เลื่อยไม้เผาถ่านเนาะ แก๊สใช้ไม่ได้ เราต้องหาอย่างอื่นทานนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นทานไว้นึ่งข้าวนะจ๊ะพี่น้อง บ่าย 3 ฝากพี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งอัน เหลียวขึ้นบนดอย บนภูเขาก็เป็นใบไม้กำลังจะเปลี่ยนโตจ้ะพี่น้อง เขากำลังจะสวยงามให้ยายตึง พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจะนาฮ้องแจ๊ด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 นะ เขียดจะนากำลังร้อง สีจ้ะ เทิงเขียวแน่ แดงแน่ เหลืองแน่ ประมาณนั้นจ้ะพี่น้อง บ่าย 3 ฝากพี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งอัน เหลียวขึ้นบนดอย บนภูเขาก็เป็นใบไม้กำลังจะเปลี่ยน ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ประมาณนี้แหละ ก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็เอาบรรยากาศตอนบ่ายโตจ้ะพี่น้อง เขากำลังจะสวยงามให้ยายตึง พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจะนาฮ้องแจ๊ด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 นะ เขียดจะนากำลังร้องโตจ้ะพี่น้อง เขากำลังจะสวยงามให้ยายตึง พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจะนาฮ้องแจ๊ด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 นะ เขียดจะนากำลังร้อง หลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ แต่ยายตึงก็บอกง่ายๆ น้ำเฮาจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ งานปกติ เหมือนกับพี่น้องว่า ทำยังไงทำนาปัง ก็ได้เบิ่งได้ชมกัน เนี่ยแหละจ้ะ ทุกครั้งที่ยายตึงอยากให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำ ก็คืออันนี้ยายตึงสิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ประมาณนี้แหละ ก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็เอาบรรยากาศตอนบ่ายเนี่ยจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องจ้า เชียงคำกับของพะเยาจ้ะ เชียงคำกับของพะเยา นี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ ข้าวกำลังสิตั้งจ้ะ ข้าวก็สวย ข้าวสวยๆกำลังสิเปลี่ยนร่างน้ำ เอาใส่มือละจ้ะ ดีใจจ้ะ นั่นน่ะ ยายตึงว่าสิพาไปอยู่กลางพุ้นละ ยายตึงบ่ได้เอาหมวกมานำจ้ะ ไปฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องเนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ประมาณนี้แหละ ก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แต่ยายตึงก็เอาบรรยากาศตอนบ่ายก็ทำแบบนี้ตามที่พี่ๆน้องๆเฮาพาทำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็หลายอย่างหลายขั้นตอนเนาะพี่น้องจ้า หลายขั้นตอน อันนี้ก็ทุ่งน้ำเฮาจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ งานปกติ เหมือนกับพี่น้องว่า ทำยังไงทำนาปัง พี่น้องจ้า ยายตึงลืม <laughs> ส่งงานเพิ่นตัวเนาะแม่นบ่ ส่งงานเพิ่นนี่พี่น้อง เลื่อยไม้ เลื่อยไม้เผาถ่านเนาะ แก๊สใช้ไม่ได้เราต้องหาอย่างอื่นทานนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อย่างอื่นทานไว้นึ่งข้าวนึ่งอีกจัก 2-3 วันยายตึงก็สิ หาฮอร์โมนหาหยังมาใส่เพิ่นเนาะ ยากจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายตึงสิพาน้ำใส่2 วัน ก็ถือว่าดีมากจ้ะพี่น้อง เริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่พี่อีกจัก 2-3 วันยายตึงก็สิ หาฮอร์โมนหาหยังมาใส่เพิ่นเนาะ ยากจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายตึงสิพา นายายตึงแล้วก็ไอ้ทั้งพุ่นก็เป็นดอยหรือว่าภูเขาของเชียงจ้ะ เขาก็สวย เขาสวยๆกำลังสิเปลี่ยนร่างน้ำเอาใส่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้าประมาณนี้แหละก็ดีใจนำทุกบ้านทุกหลังเนาะจ้ะเนาะ ดีใจนำทุกคนเด้อจ้ะเด้อแต่ยายตึงกันเอาบรรยากาศตอนแบบไปทำพุ่นก็เป็นดอกจาน อ้อมมาก็เป็นน้ำสาอันนี้ เอาอากาศช่วงบ่าย 3เชียงคำกับของพะเยาจ้ะ เชียงคำกับของพะเยา นี่แหละจ้ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะเขากำลังสีตั้งสีจ้ะ เทิงเขียวแน่แดงแน่เหลืองแน่ประมาณนั้นสีจ้ะ เทิงเขียวแน่แดงแน่เหลืองแน่ประมาณนั้นอีกจัก 2-3 วันยายตึงก็สิ หาฮอร์โมนหาหยังมาใส่เพิ่นเนาะ ยากจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายตึงสิพาโตจ้ะพี่น้องเขากำลังจะสวยงามให้ยายตึง พี่น้องได้ยินบ่เสียงเขียดจะหน้าห้องจัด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 นะ เขียดจะหน้ากำลังร้อง พาดูนี่จ้ะ ยายตึงก็ปลูกตะไคร้ไว้ ปลูกพริกก็บ่ได้รดน้ำไว้เพิ่นนะจ้ะ ตะไคร้ข่าอยู่นำกันนี่จ้ะพี่น้อง ดีพี่น้องจ้า ยายตึงลืม <laughs> ส่งงานเพิ่นตัวเนาะแม่นบ่ ส่งงานเพิ่นนี่พี่น้อง พี่น้องจ้าต้นแอปเปิลก็อัน บ่งกินใบเพิ่นมันคือสิหวานแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นแอปเปิลแหมปลูกต้นแอปเปิลไว้จ้ะเพียงแอวนี่ละพี่น้องจ้ะพี่น้องบ่าย 3ฝากพี่น้องเขาเนาะ เบิ่งอัน เหลียวขึ้นบนดอย บนภูเขาก็เป็นใบไม้กำลังจะเปลี่ยนบ่าย 3 โมงนี่ล่ะ ให้พี่น้องเขาได้รับชมเนาะ ให้พี่น้องเขา เปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีได้ดีมากมายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ จะถึงภาพฝุ่นน้ำเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆ แต่อย่าถึงกัน บอกง่ายๆเปลี่ยนร่างเปลี่ยนสีได้ดีมากมายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ จะถึงภาพฝุ่นน้ำเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายที่หลายทางเนาะพี่น้อง หลายอย่าง อันนี้ยายตึงกะ เนี่ยจ้ะ ข้าวยายตึงกำลังจะเขียวสวยงามจ้ะ นายายตึงแล้วก็ไอ้ทางพุ้นก็แม่นดอย หรือว่าภูเขาของเชียงคำกับของพะเยาจ้ะ เชียงคำกับของพะเยา นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ ข้าวกำลังสิตั้ง พี่น้องจ้ะ ต้นแอปเปิลกะอัน บ้งกินใบเพิ่น เพิ่นคือสิหวานแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ต้นแอปเปิลแหม ปลูกต้นแอปเปิลไว้จ้ะ เพียงแอวนี่ละพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ดีใจจ้ะ นั่นน่ะ ยายตึงว่าสิพาไปอยู่กลางพุ้นละ ยายตึงบ่ได้เอาหมวกมานำจ้ะ ไปฟังเสียงเขียดจะนาฮ้องเนาะ